สวัสดีครับ เอฟ ซี ญาติธรรมทุกท่านวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับ สามารถข้อคิดธรรมะ วันนี้กับผมก็ได้บังเอิญไปเจอคลิปหนึ่งจากทาง เพจของ หลวงพ่ออินทวายสันตุสโกนะครับ แล้วก็มีข้อคิดดีมากเลยครับก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับ ในหัวข้อที่ว่า คนธรรมดา สอนธรรมได้ไหมคนธรรมดาอย่างเราเราอย่างกับผมอย่างเงี้ย จะสอนธรรมะได้หรือไม่ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่เป็นที่ถกเถียงกัน ในวงกว้างทุกวันนี้นะครับ ก็ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นก็ลองไปฟังคลิปเสียงจาก พระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกวัดนาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ทุกวันนี้ก็ พุทธศาสนา ของพวกเราแต่หลวงพ่อในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อก็ยังไม่อยากจะเข้ามา พูดมากล่าวแต่ก็มันมีส่วนเพราะว่า เราอยู่ในกลุ่ม ถ้าหากว่าอยู่ในตะกร้าก็คือตะกร้าใบเดียวกันอยู่ในเรือลำเดียวกัน อยู่ในรถไฟขบวนเดียวกันเพราะอยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองอันเดียวกัน ถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรกระทบกระแทกกระทั่งกันจะเฉยๆไม่รับรู้รับทราบ ก็มันก็ยังไงอยู่มันก็เหมือน เฉยชาเฉยแฉะนะ ถ้าหากว่า จะลุมเข้าไปโดด <laughs> ไปทุบไปตีกันอีก ก็ดูอะไรก็อะไรอยู่คล้ายๆกับว่าเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ที่ยังไงหลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตามิตรกล่าวตื่นย้ำว่าทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ได้รับการศึกษา ปริญญาตรีโทเอก มหาปริญญาเก้าประโยค ทางกฎหมายก็ แตกฉานในกฎหมาย ทุกคนก็ได้รับความรู้ความฉลาดทุกอย่าง แต่ถึงยังไงก็ อยากจะให้พวกเราทุกทุกท่านนั่นแหละทุกคนอยู่ในความ รอบคอบยับยั้ง ให้มองโลกกว้างๆอย่าไปมองให้โลกให้มันแคบ แต่มันผิดมันผิดที่ตรงไหนกับพวก ควรจะหันหน้าเข้ามาหากัน อย่างพระไตรปิฎกก็เหมือนกันที่สังคายนาก็ไม่รู้ว่ากี่ครั้ง ก็พระสงฆ์ออกนอกลู่นอกลู่นอกทาง จากนั้นก็มีการประชุมกันหารือกัน กล่าวโทษกันว่าตรงนี้มันผิดนะมันผิด จากพุทธวจนะนะผิดจากพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะจุดนี้นะ ตั้งที่ตั้งนี้ต่อไปควรจะปฏิบัติตนดังต่อไปนี้ กับผู้ที่ กล่าวโทษก็อ้างอิงว่าพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่ไหน กล่าวกับใครแล้วก็บัญญัติวินัยเรื่องนี้จุดนี้เรื่องอะไรต้องชัดเจนนะ เออพอชัดเจนมีหลักฐานมีกฎเกณฑ์ยอมรับกันได้ จากนั้นก็ว่าอันนี้ผิดชี้ผิดชี้โทษกัน ก็ยอมรับกันนะจากนั้นก็เป็นบัญญัติขึ้นมาที่ว่าสังฆายนา ถ้าว่าไม่มีใครใครพูดใครกล่าวเฉลยก็ทำไปเรื่อยๆก็ทำให้เสียหาย พอทำให้เสียหายเกิดขึ้นแล้ว เออมันก็เสียหายไปอย่างมากๆเพราะอะไรเพราะไม่มีใครท้วงติ่ง แต่ถ้าว่ามีใครท้วงติ่งขึ้นมาก็ไปเอาโทษกับคนที่ท้วงติ่งก็ไม่น่าจะถูก ก็น่าจะเอามาชักไซไล่เลียงกันมาหันหน้าเข้ามาหากันปรึกษาปรารภกัน แต่แต่ตามฆราวาส สอนธรรมมีไหมก็มีนะลูกหลานนะให้ไปดูในธรรมปทัตตกถา จิตตคหบดี พระพุทธเจ้าก็ได้รับ ลกยกย่อง ว่าเป็นผู้เลิศกว่าคฤหัสถ์ทั้งหลาย เป็นผู้แสดงธรรมอบรมให้กับพวกคฤหัสถ์เข้าใจได้ง่าย ท่านก็เป็นพระอนาคามีนะ พระจิตตคหบดีเป็นเศรษฐีนะ แต่ที่นี้สมัยหนึ่ง ท่านก็นิมนต์พระองค์หนึ่ง เขาไปฉันในในบ้านของท่าน แต่นี้ก็พระองค์นั้นก็แค่ว่ายึดติดยึดติดในญาติญาติโยมยึดติดใน บ้านของจิตตคหบดี แต่จิตตคหบดีเนี่ยท่านท่านเป็นพระอริยบุคคลแล้วท่านไม่ยึดติดกับใคร ท่านยึดติดกับกับความถูกต้องกับความเป็นธรรม ท่านยึดติดในจุดนั้นเพราะท่านเป็นเป็นพระอริยบุคคลแล้วนะเป็นพระอนาคามีแล้วนะ แต่นี้ท่านก็นิมนต์พระโมคคัลลาสารีบุตรหลายองค์ที่ไปฉัน ไอ้พระองค์นี้ก็ <laughs> ไปเห็นก็เห็นว่า เห็นว่าพระสงฆ์ทั้งหลายไปฉันที่บ้านของโยมกับใครขุ่นเคืองใช่ไหมล่ะ ขุ่นเคืองขึ้นมา ใครใครว่าเดินไปกันนั้นไม่ไปฉันเดินผ่านไปผ่านมากระทู้พูดกระแทกกระทักกระแทกแดกดัน เอาอะไรถวายพระนะศรัทธาญาติโยมเอาข้าวแดกกาใช่ไหมพูดนะไอ้ข้าวแดกกาแค่แค่ว่าแดกตันอะไรดูถูกนะ จากนั้นก็ ไปกราบพระพุทธเจ้าใครไปยกโทษพระพุทธเจ้าเอาพระองค์นี้ทำตนไม่ดี เพราะคฤหัสถ์เขาเป็นผู้มีธรรม พระเถระก็เป็นผู้มีธรรมตัวเองทำไมไปทำอย่างนี้ พระองค์ก็ให้พระองค์นั้น ไปขอขมาให้ใครก็ไปขอขมากับคฤหัสถ์นะเนี่ยมันมีอยู่ในให้ไปอ่านดูในธรรมปทัตตกถานะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะอันนี้ก็เราเราเก่าเป็นแนวทางสำหรับฝ่ายผู้หญิงฝ่ายผู้หญิงกับนางคุคุคุชาคุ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 ชลาอะไรนี่แหละ เป็นลูกน้องของนางสามาวดี เขาไปฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าพอกลับมาก็มา อธิบายในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้กับบริวารของนางสามาวดีเพราะนางสามาวดีอยู่ในเวียงวังไม่สามารถที่จะไปได้ เพราะนางเหล่านั้นก็ได้สำเร็จพระโสดาบันทั่วทั่วหน้ากันทั้งห้าร้อย อันนี้พระองค์ก็รับได้รับ เออคล้ายๆว่าเป็นได้รับเอตทัคคะจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศกว่าทั้งฝ่ายอุบาสิกาฝ่ายผู้หญิง เป็นผู้ให้ธรรมะ กับผู้คนทั้งหลายอันนี้ก็มีในธรรมปทัตตกถาอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ อันนี้ก็เราลูกหลานไปอ่านอ่านดูหลวงพ่อก็ยกเพียงเพียงประเด็นนะ แต่ถ้ามายุคมายุคนี้สมัยนี้ก็เหมือนกันนะลูกหลานนะ โอเวก้าอะไรนะอันนั้นก็เป็นฆราวาสนะก็สอนจากประเทศจากพม่านะ เออ ศรัทธากุรุนะ กับ สาขาหนึ่งกับพุทธศาสนาก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการกล่าวสอน แต่ใครเป็นคนไปรับรองไปประกาศว่าสอนผิดสอนถูกล่ะ เพราะมันพวกเราเกิดมาใหญ่มาเกิดมาใหญ่ที่หลังใช่ไหมล่ะ เออ นะครับมีมากมายจากอินโดประเทศอินโดนีเซียหลวงพ่อก็ไป ไปประเทศอินโดนีเซีย มีมูลนิธิขึ้นมาก็มีฆราวาสสอนฆราวาส ตั้งทีมขึ้นมาแล้วกัน สอนศีลสมาธิปัญญาแนวหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสอนทั้งมหายานด้วยสอนทั้งเถรวาทด้วย คารนปนเปกันเป็นฆราวาสสอนฆราวาสเพราะมันมีไม่มีพระใช่ไหมล่ะ นว่าเมืองไทยของเรานับว่าโชคดีอย่างมากๆพระสงฆ์ทั้งหลายล้นหลาม นี่นำสั่งสอนแต่ถึงยังไงก็เถอะก็ต้องเลือกอย่างที่ว่านั่นนะ นานาจิตตังนานาทัศนะนานาความคิดเห็น อันนี้ก็คือที่หลวงพ่อไปเห็นมาจัง สิงคโปร์อีกเหมือนกันคือพ่อก็ไปพักที่วัดสิงคโปร์พอวันอาทิตย์มาเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ชั้นล่างชั้นต่ำท่าน ตั้งทีมขึ้นมาสอนเด็กสอน ศีลธรรมจริยธรรมเป็นพื้นฐานนะควรเคารพคารวะอย่างไงควรมีสัมมาคารวะอย่างไงสอนเด็กนะ พอชั้นที่สองขึ้นไปสอนพวกหนุ่มสาว ให้มีการพี่ให้มีศีลให้มีกฎระเบียบขึ้นมา แต่ชั้นบน สอนเกี่ยวกับเรื่องศีลสมาธิปัญญาสำหรับผู้สูงอายุ ก็โดยมากก็มีแต่โยมโยมเขาสอนกันนะไปเห็นเห็นแล้ว นับเมืองไทยของเรานับว่าโชคดีนะลูกหลานนะ มีพระครูบาอาจารย์มีมากมายที่จะสอนธรรมะ ให้กับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม ในต่างเทศต่างถิ่นต่างแดนในโดยมากเขาสอนกันอย่างนี้นะ อันนี้ก็เราเราก็กล่าวให้คณะทาญาติโยมลูกหลานได้ฟัง
หลังจากฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ เอฟ ซี ญาติธรรมทุกท่าน ทุกท่านคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถ เช่นเคยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่นะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นความคิดของใครของเราต่างคนก็ต่างความคิดนะครับ ก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันดูนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับสาธุเจริญธรรม